สวัสดีท่านผู้ฟัง ล่าสุดสายการบินระดับโลกหลายแห่งหยุดบินหนีตาย สหรัฐสั่งเคลื่อนทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดมุ่งหน้าปิดล้อมตะวันออกกลาง และล่าสุดอิหร่านประกาศกร้าวออกมาแล้วครับว่าครั้งนี้จะไม่มีการยอมอีกต่อไป หากสหรัฐโจมตีแม้แต่นิดเดียว มันจะกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบที่โลกไม่เคยเห็น นี่ไม่ใช่แค่คำขู่ แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุด ที่กำลังบอกว่าโลกของเรากำลังเดินเข้าสู่จุดแตกหักที่อันตรายที่สุดในรอบทศวรรษ เรื่องนี้จะจบลงที่สงครามโลกหรือแค่เกมการเมือง เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลก เพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่อาจจะเปลี่ยนเงินในกระเป๋าของคุณ และการลงทุนทั่วโลกไปตลอดกาลครับ คุณผู้ฟังครับ เคยรู้สึกไหมว่าช่วงนี้ข่าวสงครามมันดูใกล้ตัวเราเข้ามาทุกที ตอนแรกเรานึกว่าเรื่องในตะวันออกกลางจะเงียบลงไปแล้ว แต่มันกลับไม่เป็นอย่างนั้น ล่าสุดบรรยากาศมันกลับมามาคุจนน่าขนลุก ลองจินตนาการดูนะครับ จู่ๆสายการบินยักษ์ใหญ่ของโลก ไม่ว่าจะเป็น เค แอล เอ็ม Air France หรือ British Airways พร้อมใจกันประกาศยกเลิกเที่ยวบินไปยังอิสราเอลและตะวันออกกลางแบบกระทันหัน ผู้โดยสารตกค้างกันระนาว นี่ไม่ใช่เรื่องปกติครับ การที่ธุรกิจระดับโลกยอมทิ้งเงินมหาศาลแบบนี้ มันแปลว่าข่าวกรองที่พวกเขาได้รับมา ต้องระบุถึงอันตรายระดับคอขาดบาดตายแน่ ๆ และต้นเหตุของความโกลาหลครั้งนี้ ก็มาจากการเผชิญหน้ากันอีกครั้งของคู่รักคู่แค้นอย่างสหรัฐอเมริกา และอิหร่าน เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นจากการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตัดสินใจเดินหมากตาสำคัญ ทรัมป์ได้ยืนยันด้วยตัวเองเลยครับว่าตอนนี้สหรัฐกำลังส่งอาร์มาดาหรือกองเรือรบขนาดมหึมา นำโดยเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส อับราฮัมลินคอล์นมุ่งหน้าตรงไปยังน่านน้ำตะวันออกกลาง ทรัมป์ให้เหตุผลว่านี่คือการตอบโต้ที่อิหร่านใช้ความรุนแรงปราบปรามผู้ประท้วงในประเทศ ซึ่งมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตสูงถึง ห้าพัน คน และยังมีข่าวลือหนาหูว่าอิหร่านกำลังแอบฟื้นฟูโครงการนิวเคลียร์ขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ทรัมป์บอกกับนักข่าวบนเครื่องบิน Air Force One ว่า เรามีกองเรือขนาดใหญ่กำลังไปที่นั่น ผมไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้น แต่เรากำลังจับตาดูพวกเขาอย่างใกล้ชิด เป็นไงครับ สไตล์ทรัมป์พูดเหมือนจะประนีประนอม แต่ในมือถือก้อนหินไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ที่เด็ดมันอยู่ที่ปฏิกิริยาของอิหร่าน รอบนี้เขาไม่ยอมอยู่เฉยๆให้ข่มขู่ ข้อมูลนี้มาจากทางรอยเตอร์สได้ระบุว่า เจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่านได้ออกมาเตือนสหรัฐด้วยถ้อยคำที่รุนแรงและชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ เขาบอกว่าครั้งนี้เราจะถือว่าการโจมตีใด ๆ ก็ตาม ไม่ว่าจะเล็กน้อย จะจำกัดวง จะผ่าตัดศัลยกรรม หรือจะเรียกว่าอะไรก็ช่าง เราจะถือว่ามันคือสงครามเต็มรูปแบบ และเราจะตอบโต้ด้วยวิธีที่รุนแรงที่สุดเพื่อจบเรื่องนี้ โอ้โห ฟังแล้วหนาวเลยไหมครับ ปกติเรามักจะเห็นการกระทบกระทั่งกันแบบทีใครทีมัน หรือยิงขีปนาวุธใส่ฐานที่มั่นกันพอเป็นพิธี แต่คำประกาศนี้ของอิหร่านคือการขีดเส้นตายสีฉานเลยครับว่า ห้ามแตะต้องแม้แต่ปลายนิ้ว ถ้าสหรัฐคิดจะส่งโดรนมายิงแค่ตัวเดียว หรือส่งมิสไซล์มาลงแค่จุดเดียว อิหร่านจะไม่มองว่านั่นคือการตักเตือน แต่จะมองว่านั่นคือการประกาศสงครามล้างผลาญทันที การเมืองโลกก็เหมือนวงดนตรี ถ้าต่างคนต่างเล่นไม่ฟังกัน เพลงมันก็พัง แต่ตอนนี้เหมือนมือกีตาร์กับมือกลองกำลังจะเอาเครื่องดนตรีฟาดหัวกันแล้ว สถานการณ์ตอนนี้กองทัพอิหร่านประกาศภาวะเตรียมพร้อมสูงสุด หรือ High Alert นิ้วของพวกเขาวางอยู่ที่ไกปืนแล้ว พร้อมจะยิงสวนทันทีหากมีอะไรผิดปกติ คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับว่าทำไมอิหร่านถึงกล้าท้าชนขนาดนี้ นักวิเคราะห์มองว่าอิหร่านกำลังหลังชนฝา ทั้งปัญหาเศรษฐกิจภายใน ประท้วงที่รุนแรง และความกดดันจากชาติตะวันตกทำให้ผู้นำอิหร่านรู้สึกว่าต้องแสดงความแข็งกร้าวเพื่อรักษาอำนาจและความมั่นคงของชาติไว้ เหมือนคนที่โดนต้อนจนมุม สู้ก็ตาย ไม่สู้ก็ตาย งั้นสู้ให้โลกพังไปเลยดีกว่า เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าโลกของเราเปราะบางแค่ไหนครับ การที่มหาอำนาจอย่างสหรัฐ ภายใต้การนำของทรัมป์กลับมาใช้ไม้แข็งแบบสุดซอย และอิหร่านก็พร้อมจะแลกด้วยทุกอย่างที่มี มันทำให้ความเสี่ยงที่จะเกิดความผิดพลาดหรือ miscalculation สูงมาก แค่จรวดลูกเดียวที่ยิงผิดพลาด หรือการเข้าใจผิดเพียงนิดเดียว อาจจะเป็นชนวนระเบิดถังน้ำมันใบใหญ่ที่ชื่อว่าตะวันออกกลางได้ทันที และแน่นอนครับ ผลกระทบมันไม่ได้อยู่ที่นั่น ถ้าสงครามเต็มรูปแบบเกิดขึ้นจริง ราคาน้ำมันจะพุ่งทะยานจนฉุดไม่อยู่ ตลาดหุ้นทั่วโลกจะดิ่งลงเหว และสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำหรือแม้แต่บิตคอยน์ที่คุณผู้ฟังหลายท่านถืออยู่ อาจจะเป็นหลุมหลบภัยเดียวที่เหลืออยู่ได้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าในโลกของภูมิรัฐศาสตร์ ไม่มีคำว่ามิตรแท้หรือศัตรูถาวร มีแต่ผลประโยชน์และความอยู่รอดเท่านั้น สรุปสถานการณ์ล่าสุดสั้น ๆ อีกครั้งนะครับ ข้อแรก สหรัฐเอาจริง ทรัมป์สั่งเคลื่อนกองเรือรบชุดใหญ่ ยู เอส เอส อับราฮัมลินคอล์นมุ่งหน้าปิดล้อมตะวันออกกลาง กดดันอิหร่านขั้นสุด ข้อ สอง อิหร่านไม่ถอย ประกาศชัดเจนว่าการโจมตีใด ๆ จากสหรัฐ จะถูกตอบโต้แบบสงครามเต็มรูปแบบไม่มีกัก ข้อ สาม โลกปั่นป่วน สายการบินทั่วโลกยกเลิกเที่ยวบินหนีตาย สะท้อนความเสี่ยงระดับวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกวินาที ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย ในยามสงบจงเตรียมรบให้พร้อม แต่ในยามที่กองรบดัง จงใช้สติให้มากกว่าอารมณ์ สวัสดีครับ